ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา one two three four this
VIIS
อ่ะสาวๆวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมาก
ชอบชุดมากเลยค่ะแบบว่าอยากได้กลับไปใส่ตู้ไปออกกำลังกายเองเพราะว่าชุดน่ารักมากค่ะ ได้เป็นชุดของ Wilson นะคะ คนอื่นล่ะ
นี่
หนูหนูชอบมากๆเลยค่ะ หนูเล็งไว้หลายตัวมากเลย เลือกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
มีคนนี้เขาเล่นกีฬาอยู่แล้ว
คะเล็งอะไรไว้บ้าง
เล็งทั้งกระโปรงทั้งเสื้อกระเป๋าก็เล็งไว้ค่ะ
จริงๆกระเป๋าน่ารักมาก
ใช
หนู่ก็หนูกำลังคิดเลยว่าหนูกำลังคิดเลยว่าอะไรอะขาดเสื้อซ้อมเต้นอยู่พอดีเลยเดี๋ยวซื้อ tank top ไปตัวหนึ่งค่ะ
อ่า
คือจริงๆแล้วอ่ะหนูว่าชอบแต่งเท่แต่วันเนี้ยหนูยอมให้เลยชุดเนี้ยมันใส่สบายมากเลยค่ะแล้วก็แบบเซ็กซี่เท่ ด้วยและหมวกก็แบบคือเลิศไม่ร้อนเพราะว่าระบายอากาศตรงนี้
swag swag
หนูก็เล็งหมวกปีไฟ
ทุกอย่างไปหมดเลย
<laughs> ถูกค่ะวันนี้น้ำเงินทั้งตัว
ใช่ที่แล้วหนูตื่นเต้นมากคือเพราะตอนแรกอะหนูพอนึกถึง Wilson ใช่ไหมคะหนูจะนึกถึงแบบไม้เทนนิสลูกเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเห็นว่าชุดเขาสวยมากๆคืออยากได้กลับทั้งร้านเลยค่ะแบบไม่อยากเลือกเลย
ฮะเดี๋ยว
อยากมาซื้อทุกอย่าง
แบ่งกันด้วยได้ไหม
เออ
ใครเล็งไม้อันใหญ่นี้ใช่ไหมว่ามีคนเล็งอยู่
หนูหนูหนูเองหนูเองหนูเองไม้นี้เลยค่ะ
น่าจะต้องออกกำลังกายอย่างหนักเพื่อจะผิวได้
เอ๊ะวันนี้เราก็ทำกิจที่ถ่ายรูปอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว
ใช
เรียบร้อย่ค่ะ
ค่ะ
เอาฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆเผื่อใครสนใจแล้วร้านเปิดอะไร
ค่ะก็เพลงซิงเกิลที่ห้าของพวกเรา
ฝากร้าน
ฝากร้าน
เอาฝากร้าน
ร้านเนาะ
อ่ะอยากขายของด้วย
หนูขอโทษหนูได้ยินฝากหน่อย
ค่ะก็ร้าน Wilson นะคะ ตอนนี้ก็เปิดแล้วเป็นที่แรกในไทยเลยนะคะ Wilson ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ใช่
ชั้นหนึ่งนะคะมาช็อปกันได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเสื้อผ้าน่ารักมากมีไม้แบดเอ้ยไม่ใช่
ไม่แบน
ไม้เทนนิส
นิสเออ
ตึงโป๊ะ เราเป็นสายเล่นไงเราเล่นหลายอย่างก็ค่ะก็มาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะแล้วจะได้ติดไม้ติดมือไปแน่นอนเพราะว่าน่ารักทุกตัวเลยค่ะ
ไอแบดเออ
ใครเล็งชุดไหนไว้ดูได้เลยค่ะสาว
อืม
หนูเล็งชุดทารา
ใครเป็นสาวกสีเขียวก็เหมาได้นะคะ
จนตอนนี้หนูยังเล็งไม่ได้เลย หนูอยากได้หมด
จริงๆอ่ะใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะเพราะว่ามีทั้งของผู้หญิงผู้ชายรองเท้าก็มีที่เราใส่อยู่ตอนเนี้ยพี่คือนุ่มมากเลยอะค่ะ
ๆดูทรงแล้วเด็กๆน่าจะสาวๆน่าจะล้มละลายกัน
อินเสิร์ต นิดนึง
น่ารักจริงๆ
โอเคอ่ะพูดถึงผลงานเราหน่อย
เชียร์ปะ
อ่ะค่ะ
ค่ะก็
ตั้งแต่เมื่อกี้แหละ
ก็ใช่ค่ะก็วันที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ เวลา แปดโมงเช้าซิงเกิลที่ ห้า ของพวกเรา VIIS นะคะ ชื่อว่า Shop Shop
ชอบชอบ
ก็สามารถติดสามารถ
สามารถ
ก็สามารถติดตามได้
เมื่อกี้มันเริ่มแตก
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ
อาจจะ
เพราะว่าเอ่อเดี๋ยวเย็นวันนั้นเลยจะไปโชว์ที่สยามฮาโลวีนค่
อ่
อ่า
ะ อยากให้มารอดูกัน
อาจจะแบบถืออันนี้ไปเต้นด้วยหรือเปล่า
อ่ะ
อะไรใหม่
ถือ อืม
กี่โมงเงี้ย
เราขึ้น
สองทุ่ม
เรา
ประมาณสอง
เราขึ้นตอนหกโมงปะ มันเขียนในตาราง
อ่าชอบชอบมาจากไหนคะล่ะ
ค่ะเอ่อคำว่า chop chop ค่ะที่จริงแล้วเป็นสแลงภาษาอังกฤษค่ะที่หมายความว่าแบบ เอ้ยเร็วๆสิเร็วขึ้นหน่อย ก็คล้ายๆกับพวกเราค่ะที่จะโชว์อยู่ช้าๆว่าเราจะ
นี่
cook them up ก็คือสแลงอันหนึ่งอะค่ะที่หมายความว่าเดี๋ยวฉันจะโชว์แล้วว่าฉันทำได้
นี่
คอนเซ็ปต์เพลงเรามีปล่อยกันมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก็
ใช่ค่ะ
ช้าเพลงเร็วเพลงเต้นเพลงอะไรยังไงบ้าง
ก็จากที่ spoil ไปมันจะมี dance break ใช่ไหมเออ่เต้นสับแน่นอนวงพวกเรา
ใช
<laughs> แล้วก็มีรูปคอนเซปต์เป็นลุคสองลุคค่ะก็จะมี
เป็น feel แบบลูกสาวยากุซ่าซามูไรมีดง่มีดาบอะไรอย่างเงี้ยเป็นออกแนวญี่ปุ่นหน่อยๆเรื่องนี้เนาะ
ใช ใช่ อะไรใหม่ๆค่ะ
ดูตื่นเต้นดูแบบว่าปล่อยเลยได้ไหม
อยากปล่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวมีไฟอยู่เปิดดูตรงนี้เลยไหม
พวกหนู
<laughs> ที่นี่ที่แรกเลย
เออ
พอพอปล่อยปุ๊บแล้วเราขึ้นเวทีร้องเลยเพลงนี้
ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
เรียกว่าถ้าเกิดว่าอย่างนี้ใครเตรียมจะเขาจะมาเตรียมร้องพวกเรายังไงได้อะทันไหมอ่ะ
พอ เราวันนั้นเราจะปล่อยตอนแปดโมงเช้านะคะก็สามารถดูและซ้อมก่อนได้แล้วเจอกันตอนเย็นนะคะ
น่า
ปล่อยแปดโมงเช้า
ใช
ใช่ค่ะ
เลย
่
ใช่ค่ะ
อะไรใหม่ๆอยู่แล้วเพราะว่าเราคิดว่าแบบเช้าวันอาทิตย์ทุกคนคงตื่นมารดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
ก็เดี๋ยวเปิดให้เราแบบระหว่างรดน้ำต้นไม้แล้วก็ช็อปช็อปช็อปไป
ขอท่าหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างเพลงท่านี้แล้ว spoil ได้
อุ้ย spoil คนละท่าไหมท่าช็อป
คนละทาง
เอาเป็น spoil คนละท่า
spoil แบบไม่ spoil
อ่าได
spoil ไม่ spoil
้ ได้ค่ะ
ยากและเริ่มที่ซอนญ่าเลยค่ะ
เออ
เออ
<laughs> ปวดไหล่
เบาๆเบาๆเอาวันนี้
เป็น
เฮ้ย
ฮะ
ญี่ปุ่นนะเป็นญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเพลงญี่ปุ่น
เออ
อะไรนะดาวซามูไร
ไม่รู้
ๆไม่รู้ค่ะ ต้องต้องรอดูวันที่ยี่สิบเจ็ด
เออ
เฮ้ย
เอ
ขอหน่อย ขอหน่อยขอดูหน่อย
เอ
อ่า
อุ้ย
อ่า
อาริกาโต
ชอบชอบชอบ
ของหนูเป็นท่านี้ค่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ท่าอะไรวะดุกดิกถ้าดุกดิกถ้า
อะไรอะ
ท่าดุกดิกอ๋อ
ดุกดิก
ต้นกับท้ายนี่คือแบบเอ๊ะตรงกลางนี่
แปลกๆ เพลงเดียวกันหรือเปล่านะ
เรียกว่ามีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็
ประมาณนั้นค่ะ
เอ็มวีเราไปถ่ายที่ไหนนะ
เออเออ
เออเป็นโรงแรมร้างที่เยาวราชค่ะเป็นโรงแรมที่ปิดแล้วแบบว่าไม่ได้ใช้งานใช่
ใช่
เป็นที่เดียวกับ
เป็นที่เดียวกับ Cat Night เลยค่ะ
ของ PERSES
ใช่ค่ะ
ให้แฟนๆรอแฟนๆรอเลยว่าจะบอกเตรียมต้องรอไม่ได้นะระหว่างแปดโมงไปถึงสองทุ่ม
ใช่
ซ้อมได้เลยเต็มที่ค่ะ
บอกบอกว่าแบบไปแอบดู เอ็ม วี มาแล้วคนหัวลุกอ่ะ
คนหัวลุกจริงคนลุกมาก
เออก็คือทำเข้ากับธีมวันเออวันฮาโลวีนเลย
ก็ก็คิดว่า
มันพอดิบพอดีมากเลยค่ะ
จริงๆใช่
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
ค่ะเขาไปดู เอ็ม วี เราหน่อยดีกว่าเชียร์
<laughs> อยาก
เสีย
อยาก
ไป
ก็ฝากไปดู เอ็ม วี ที่ YouTube Genius underscore official นะคะ แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆที่ VIIS Official เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยนะคะ
ชาลง challenge เราเตรียมอะไรยังไงบ้าง
อ้าว challenge
Challenge ที่ตอนนี้ค่อนข้างมี
หลายท่อนหลายท่อน
หลากหลายนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนแต่ตอนนี้ที่เราไปเล่นกับ หลาย ๆ คน
เออหลายท่อนเอ
กับ
ก็จะมีอะไรง่ายๆที่ทุกคนสามารถตามได้
อ
เช่นแบบผมเป็นโรคชอบชอบไหม
ชอบชอบ
อ่า
ชอบชอบชอบ พยายามหาคอนเทนต์ที่ทุกคนเข้าถึงได้อยู่ค่ะตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวคนจะท้อกันไปก่อน
ได้แฮชแท็ก
ใช่แต่
เออ
แต่ว่ามีอะไรยากๆให้เล่นด้วยแน่นอนค่ะ
ว่า ถูก
เราติดตาม
ขอ
แฮชแท็ก shop shop underscore VIIS challenge นะคะคิดท่ากันเองแล้วใส่แฮชแท็กก็ได้ค่ะ
ใช่เลยค่ะ
แต่หนูไปไล่ดูทุกคนนะคะ
เอ๊ะอย่างนี้แสดงว่าวันวันฮาโลวีนที่เราจะขึ้นเนี่ยนอกจากเตรียมเพลงนี้เราต้องเตรียมเป็นชุดแต่งแบบผีอะไรยังไงหรือเปล่า
ก็
รอดูนะคะต้องรอดู
รอดูดีกว่า
ว่าจะเป็นชุดไหน
อย่าให้เซอร์ไพรส์
เกือบไปแล้ว
แต่อยากให้แฟนๆแต่งมาเชียร์พวกเราโดยเฉพาะหรือเปล่าเป็นแบบชุดผีชุดอะไรยังไงไหม
ก็แต่งแนวญี่ปุ่นมาก็ได้ค่ะจะได้แบบดูเหมือนมาด้วยกันอะไรอย่างงี้
อุ้ย ได้จากรูปคอนเซปต์เราไหมเออ่
ใช
ดูคุยกันไปเหรอ
ก็เหมือนรูปคอนเซปต์ เอ็ม วี ของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ค่ะปล่อยปล่อยไปแล้วนี่ใช่
ใช่ใช่ใช่ปล่อยไปแล้ว โอ้ย
แต่แต่แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกแต่งก็มาได้นะคะเพราะว่า
มาได้นะคะ
แค่มาดูก็ดีใจแล้ว
ร้องเพลงตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มก็โอเคแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะขอแบบว่าชวนให้แฟนๆนะคะรอติดตาม ยี่สิบเจ็ดอีกไม่กี่วันเนอะอ่าแล้วก็จะมาเจอพวกเราที่
อยู่ไหมกี่
stage ด้วยขอแบบว่าทีละคนแบบว่าน่ารักน่ารักชวน
เริ่มเลย
มาดูแล้ว อะไรอ่ะ มาดูกันเยอะๆนะคะ
สัญญาชวนใครอะ
ส่งเหมือนเดอะซิมเลยอ่ะเพื่อน
มันไม่ใช่แนว
ไปไปไปคนนี้ขนาดคนนี้ขนาดชวนเขาหน่อย
อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะฝากด้วย
ไม่ได้ยินเลยค่ะ เบามาก
วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ฝากด้วยนะคะ
เอ
ค่ะ
อ
เก่งมากเชียร์พี่ๆทุกคนคะหนูขอร้องเลยนะคะ หนูหนูอยากเจอทุกคนเลยค่ะ
แบบ
พี่ๆน้องๆทั้งหลายเรียนเชิญได้เลยนะคะ
เรียนเชิญ
ค่ะ เรียนเชิญ
มาเจอกันนะคิดถึง
เอ้ยเอ้ยอันนี้เขินนะ
อุ๊ย เขาตรงคอนเซปต์อยู่คนเดียวเลยเนี่ย
เอออันนี้เขิน
นี่ไม่น่ารักตรงไหน
เนี่ยเนี่ยนะมาเร็วมาเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ